สวัสดีค่ะ วันนี้มีนมาร้องเพลงคงไม่ทันของพี่สงกรานต์นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเพราะหรือเปล่า <laughs> พอดีวันนี้ก็ไม่สบายด้วยเนาะ ตอนนี้เนาะอยู่ที่ยาเขตเนาะ ไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะอัดเพลงลงบ้างอะไรบ้างเงี้ย แต่ไม่มีดนตรีนะ ร้องก็ไม่จบด้วย แต่ก็ทนๆฟังมาหน่อยนะ ในแววตาที่เธอได้มองฉัน ทำให้รู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา และทำให้รู้ว่าคงไม่มีหวัง ที่ให้เธอได้ไปด้วยกัน ที่ให้เราได้ก้าวไปพร้อมกัน เคยฝันไว้สักวัน แต่จะเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นร่วมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นพอง ทุกอย่างคงต้องเดินหมุนไป แต่ฉันจะขอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน บ๊ายบาย